นี่ตาย้อยไม่ใช่พันธุ์อื่นเลย
สวัสดีค่ะเอนะคะ วันนี้พามาดูที่นะคะ 5 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวานะคะ แล้วก็อยู่ติดกับถนนประมาณ 35 เมตร อยู่ ติดประปาแล้วก็ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาจากถนนลาดยางอยู่ที่ประมาณ 150 เมตรนะคะ นี่นะคะ นี่อยู่ใกล้กับแทงประปาเลยนะคะ
แปลงน้อยนะแปลงที่ว่างนะป่ะ
อันนี้แทงประปาไฟฟ้า
ไปแล้ว
ผ่านแล้วนะคะ นี่ค่ะ อยู่ติดกับหน้าถนน นะคะ หน้าถนนก็ กว้างอยู่ที่ 34 เมตรนะคะ 34 เมตร แล้วก็ด้านหลังจะมีลำห้วยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลำห้วยค่ะ นี่นะคะ ที่ไร่จะเป็นที่ไร่ทั้งหมดเลยนะคะ เหมาะกับการทำสวน ทำไร่แล้วก็ปลูกสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อยู่ติดลำห้วยค่ะ
มีปะปุงะบุญเลยป่ะ
ลำห้วยก็ตรงนี้มันจะเป็นน้ำ มีน้ำอยู่ตลอดนะคะ
นี่ไปบ้านปุงะ
แต่ก็อยู่ติดกับหน้าที่เลยค่ะ
ทอง
นี่จะพาขึ้นมาที่ที่นะคะ
มันมีทางไปเส้นนี้ อยู่ฝั่งไหน
อันนี้ก็จะเป็นที่ดินเลยค่ะ
อยู่ฝั่งนี้
ที่อยู่ด้านหลัง
ฝั่งแถบทางนี้
นะคะ
อยู่ฝั่งข้างบนนี้อยู่ตรงนี้
นี่นะคะลำห้วยก็ลงมานี่ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่อันนี้ ที่ตะว่าง น้ำหลวงโพทองอ่ะ ที่ตะว่างน้ำพุเก่าโพทอง
ทั้งหมดเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวานะคะ
เนี่ยมันก็ดู
อยู่ตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มันคนซื้อแปลงใหญ่
เจ้าของขายเองนะคะ